จะได้ร่างแล้ว
สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่งาน MTF 2012 นะครับ วันนี้เป็นวันรองสุดท้ายแล้วครับ ที่บรรดาเพื่อนๆสมาชิกในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงจะเดินทางกลับบ้านกัน บางส่วนแอบกลับไปแล้ว แต่ความจริงไม่ได้แอบนะครับเขาบรรลุ เรื่องของเป้าหมายเขาแล้วก็กลับ แต่บางคนก็ค่อนข้างจะหลงไหลเชียงรายก็อยู่ต่อ พรุ่งนี้ก็อีกหลายทริปนะครับ ประเด็นร้อนแรงที่ผมขึ้นไปแล้วเป็น speech ของหม่อมราชวงศ์ดิษนัดดาดิศกุล ยังมีให้ดูอย่างต่อเนื่อง 3 เวอร์ชันนะฮะ แล้วเวอร์ชันที่ 4 เนี่ยมันขึ้นไม่ทันจริงๆ ต้องขออภัย เดี๋ยวคอยดูหลังเที่ยงคืนจะขึ้นใหม่ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ในประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนี่เรียกว่าสะเทือนกันไป สะดุ้งกันไป แต่ก็เป็นแบบสนุกๆนะครับ นั่นคือความร่วมมือกันในแบบ international แต่ว่าเป็นผืนแผ่นดินที่อยู่ใกล้ๆในรอบด้านของความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวนะครับ ความจริงเจาะลึกกว่านั้นเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขทางด้านการขายและการตลาดที่งดงาม อย่างการสอดแทรกของททท.ใน New Media ในรูปแบบของการตลาดสมัยใหม่ หรือการสอดแทรกของ Google ที่ทำงานร่วมกับ New Multimedia ทั้งหมด จำเป็นมากสำหรับยุคสมัยใหม่ครับ และนั่นคือความเข้าใจและความร่วมมือว่าทุกประเทศต้องเท่าเทียมเมื่อมีเครื่องมือเดียวกัน มีคอนเซ็ปต์เดียวกัน การค้นหาก็จะห่างไกลจากความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ เพราะฉะนั้น การประชุมที่เชียงรายหลังจากที่เปิดศักราชที่ปากเซมาแล้ว ก็คงจะเริ่มความก้าวหน้าต่อไปนะครับ ยิ่งมีโครงการโดดเด่นที่ต่างประเทศเห็นอย่างโครงการในพระราชดำรัสจากดอยตุง เห็นแนวคิด ของคนจนคนที่ขาดโอกาสแล้วทำให้ประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนั้นมีจุดหมายที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เราจะติดตามต่อในวันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดฉากงานแม่โขง Tourism Forum 2012 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ